นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการถอดหน้ากากนะครับเป็นวิทยุเดิมนะครับของ Mazda BT50 Pro นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการเริ่มต้นในการถอดนะครับตัวนี้ถอดไม่ยากนะครับท่านสามารถที่จะถอดเองได้นะครับก็จะใช้อุปกรณ์ที่เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็มีไขควงแฉก นะครับที่จะต้องใช้นะครับเริ่มต้นนะครับเราก็ต้องถอดไอตัวชิ้นสวิตช์แผงแอร์ก่อนนะครับด้วยการใช้พลาสติกนะครับที่มี ข้องอนะครับงัดจากด้านล่างนะครับ เรางัดออกมาแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีกิ๊บอยู่1 2 3 4นะครับมีกิ๊บอยู่4ตัวนะครับ แล้วก็ชุดปลั๊กต่างๆแล้วก็ถอดออกได้เลยนะครับ ชุดปลั๊กนะครับมันจะมีตัวกดล็อกอยู่นะครับต้องใช้แรงนิดหนึ่งนะครับในการกด ก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือสวิตช์แผงแอร์นะครับ จากนั้นนะครับตัวชิ้นหน้ากากนะครับเราก็จะสามารถ นะครับดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่คือหน้ากากนะครับ เราสามารถจะถอดมาแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ถอดไม่ยากนะครับท่านสามารถจะถอดเองได้นะครับแล้วก็มี ชุดปลั๊กนะครับที่เป็นปลั๊กของแผงระบบนะครับแล้วก็สามารถถอดออกได้เลยนะครับ มันก็จะมีเงี้ยงล็อกอยู่ข้างล่างครับ นี่นะครับ เราก็จะถอดแผงหน้าปัดออกมาแบบนี้นะครับเป็นหน้าปัดชิ้นใหญ่นะครับแล้วมีชุดปลั๊กที่ถอดออกนะครับจะมีชิ้นเดียว นี่นะครับ แล้วก็ตัววิทยุนะครับตัวเครื่องเล่นหรือว่าวิทยุตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีน็อตเกลียวปล่อยนะครับอยู่สองข้าง แบบนี้ ถอดไม่ยากนะครับ แล้วก็สามารถถอดออกมาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็อันนี้คือชุดปลั๊กไฟนะครับสายลำโพงปลั๊กไฟสายลำโพงอันนี้คือปลั๊กเสาอากาศ FM นะครับ ก็จะถอดมาแบบนี้นะครับ ที่เหลือเราก็จะใช้เป็นชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับที่จะมาเชื่อมต่อนะครับกับชุดปลั๊กนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับขั้นตอนในการที่เราประกอบเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงนะครับ